เอาพี่น้องครับ จอดรถปึ๊บ
เจอปั๊บ
เจอปั๊บ เอานี่มองจอดรถนี่
นี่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 
อุ้ยอุ้ยสองดอก
โอ้ยสองดอกสองดอก
ขอรอสองดอกขอรอวันนี้ขอรอมานำ
อยากรู้
อืม
อุ้ยกำลังออก
อืม เดี๋ยว
ใส่เสียมอยู่ใส่เสียม
เข้ม
เอาเสียมมาเสียมมาจิ้มแล้วแต่สิออกอยู่หม่องจอดรถคักๆนี่นี่
ที่เจ้าหวยมาเทศ
ขอรอนึกว่าอันเฮ็ดอิหยังขอรอ
ว่ามันเห็ดอิหยังซึ่งสิมันแดงๆนี่
มันก็สิมาออกอยู่จั่งซี้เนาะขอรอเนาะ โอ้ย จอดรถปั๊บพ้อปั๊บเลยวันนี้แหม
อ่าดินแข็ง
อืมว่าแม่นสิพ้ออยู่บ่ขอรอทางในไปเคลียร์มันกันนะไปเคลียร์
อืม สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟ วันนี้ก็มาก้าวป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
เป็นหลงๆลืมๆเนาะบ่ได้เข้าป่าโดนเนาะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางแฟนเพจ แฟนเพจ Facebook นะครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศครับ มาหาหน่อไม้นำกันต้น
อืมหาเห็ดหาเห็ด
มาหาเห็ดนำต้นนะครับ ว่าแต่ไอ้ก่อนหลงๆลืมๆมาเห็ดนำต้นนำไอ้ก่อนนะครับมื้อนี้ก็มากับน้องขอหลอเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
อันนี้เซียนเซียนหาเห็ดปวกแดงบ่นี่ครับนี่
อืม
พ้อซุปีครับพี่น้องครับมื้อนี้เห็ดปวกแดงกำลังออกก็เลยพาน้องขอหลอมานำครับ เมื่อกี้นั้นจอดรถปุ๊บพ้อปั๊บหน่อยก่อนเนาะ
อืม
น้องขอหลอเป็นคนเห็นพี่น้อง จอดปุ๊บพ้อปั๊บเลยนี่หม้องจอดรถ
ข้างรถ
นี่ครับก็ย่างเข้ามาแล้วล่ะละมาพ้อละแต่ว่าบ่แม่นเห็ดปวกแดงนะครับเห็ดปวกขาดำเอาให้ก่อนเก็บ
อืม
พ้ออีกแล้วครับผู้ใดพ้อนี่ดอกนี่
ไปก่อน
ไอ้ก้อนอีกแล้วไอ้ก้อนคือตาดีแท้ไอ้ก้อน
อ่าสวยๆอยู่เลยอืม
คุณขอหลอพ้ออีกแล้วครับ
อืมจักดอกหนึ่ง
โอ้งามๆเลยขอหลอกำลังตูมเอาให้ก่อนคล้ายๆเห็ดปวกสายน้ำหน่อยก่อน
อืม
เพราะมันตูมแหมมันคล้ายๆเห็ดปวกสายน้
อืม
งามดีเลย
ำนั่นดอกนั่นแฮ่งคือคักขอหลอเนาะเหมือนเห็ดปวกสายน้ำเลยเฮ้ยนี่แม่นสิแม่น
อืม
เฮ้ย
อยู่
อะไร
เฮ้ย
มันกุด
มีสองดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่ง
อืม
คือแม่นสิแม่นอยู่
นั่น
พู้นอีกดอกหนึ่งแต่เฒ่า
อืมแต่ว่าถ้าแม่นเห็ดปวกสายน้ำมันต้องออกเป็นหมู่นะ
นี่ก็เหมือนหมู่อยู่ แต่มันเฒ่า
หมู่น้อยบ่ให้มันหางมันข้อยบ่หัวมันอยู่ไสล่ะบัดนี้ อันนั้นเฒ่าแล้ว อุ้ยอ้ายว่าแม่นอยู่เดะข้อยว่า
แม่นบ่วะ
แม่นอยู่เดะนี่เห็ดปวกสายน้ำนั่นๆๆๆแม่นอีหลีนั่น นั่นดอกหนึ่ง
นี่
โอ้
อันไหนก่อนอืมต้องหาเบิ่งหมู่มันซะแล้ว
อ่า
หาเบิ่งขอรอหาเบิ่งนี่ครับเห็ดปวกสายน้ำหมู่นั้นก็สิส่ำนั้นล่ะมั้งไอ้ก่อน
อืมติดราก
อืม
ดึงด้วยกัน
ดึงเลยได้บ่
อืม
เออเห็ดปวกล้วนๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ปวกขาดำไว้ก่อน
ชุบอ่าขาดำ
เห็ดไข่เขียวครับ ไข่เขียวดอกแรกของมื้อนี้ครับ
อืมดอกสวยๆ
ขอบคุณครับ ทางในมีเห็ดปวกครับ
อืมสวยๆ
โอ้ยเฒ่าแล้วดอกหนึ่งครับสิได้ดอกน้อยนี่ล่ะ
ได้ดอกน้อยปลูกเห็ดปลูกอืม
ดอกบ่ค่อยใหญ่หน่อยก่อนเนาะ
อืมดอกเล็กนู่นดอกนี้ดิอืม
ใช่
อืม
อืม
ผมเก็บแล้ว
อืมดีแล้วดอกนั้น
เล็ก
มันเกิดสองสามมื้อนี่ล่ะมั้งข้อยว่าหมู่ออกใหม่ก็ออกหมู่เฒ่าก็เฒ่าครับพี่น้องอืมงามๆเลยครับดอกนี้
อืม อืม ปลว
เห็ดปลวก ดึงเลยนะ
อ่า ปลวกครับปลวก ดอก ดอกสวยทุกคน อ่า
อืมขึ้นแทนส่ำนี้
อืมดอกใหญ่
ยัง
บานเต็ม
บานแจ่งเลย โอ้
อีกดอกหนึ่ง
จักดอกครับล่ะ
นั่นดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
อืมสองดอก อยู่บ่ไกลกันปานใดเนาะครับเนาะต้นทั้งนี้ ออกกะ ได้เก็บอยู่เอ้าเอาก่อน อยู่ในอุ้มผลเด้อครับ
อืม
ให้เขารออีกดอกหนึงอยู่ไส
สอง
ใช่ก่อน อ๋อ เห็ดไข่ ไอ้ก่อนพอเห็ดไข่ครับพี่น้องครับ
โดนฝน
ต้นเห็ดไข่ <laughs> ใช่
โดนฝน
โอ้
จะได้ อืม
เห็ดฝนครับเอ้าได้ปะนี่
อืม
อืมได้อยู่ดอก
ได้
ขาแข็งปะ
ไม่แข็ง
น่ะ <laughs> โอ้ยอ่อนเหลาวสาวลงอยู่เนี่ยเบิ่งคือยังสิแข็งแข็ง เอ้า
อะไร เห็ดไข่ โดนน้ำ
เห็ดไข่ถือกน้ำไปก่อน
อืม
ใยแมงมุมหลายหลายพอละ
เต็มเลย
ถ้าใยแมงมุมหลายๆแปลว่าบ่ทันมีคนมาย่าง เราก็เลยมาเบิกใยแมงมุม
ดอก ดอกนี้ด้วย
หายไปรถมันก็บ่ได้หาเห็ด
ถ้าตลบใยแมงมุมก็รอว่า
อืม
ดึงเลย
อืมครับ
มีความรู้สึกคือยังสิพ้อเห็ดปลวกแดงบ่พอละ
มีอยู่
ย่างๆไปก็รู้สึกคือยังสิพ้ออยู่บ่เซานี่ล่ะ แต่ก็บ่พ้อคือมื้อวาน <laughs> เฮ็ดหยังเขาเลาะ
ปวดแดงปวดแดง
ปลวกแดง อ้ายเขาเลาะพ้ออีหลี ไส ป๊าดไอ้กอน
เยอะมาก ว้าวโอ้
โอ้ยพ้ออีหลีบัดนี้
มาแล้ว
พอแต่ว่ามีความรู้สึกว่าสิพ้อปุ๊บไอ้กอน
ดอกช่วยๆมาแล้ว
โอ้ย พี่น้องครับจักดอกหลายก่อนจักดอกเขาเลาะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ดอก
มีแต่ดอกบานๆ
ไม่ก่อนมาเก็บมา โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว บอกว่ามีความรู้สึกว่าสิพ้อก็พ้อเลยพี่น้อง
จิตมัน
นะ อันนี้กันไหนก่อน
ดอกอะไรกัน
ฮะ ดอกเติบ
ดอกสวยๆเลย
ดอกสวยๆโอ้ยลืมดอกสวยๆ
อืม เอายาก
อืมดอกสวยๆเพิ่นพี่น้อง อืม มันอันขุดยากปานนั้น
ตัว แรก
<laughs> โอ้ยเสียงงัด
อืม สวยงามสวยงาม
อาเซียนอันเห็ดปลวกแดงมากกับพ้ออีหลีพี่น้องครับ
อืม เสียนเคาะ
เตียนเขาเลาะ ปีที่แล้วก็มีตั้งแต่เพิ่นได้หาพ้อ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับเห็ดไข่เขียวดอกบักใหญ่เลย
มาก
เห็ดปวกก็มีครับหน่วยบอกอีหยังไหลก่อนคือแดงคักแท้
เนี่ย ลูกอะไรกินได้ป่ะ
โมโหคือกันหน่วยอีหยังบุ อิหยังผลไม้อันต่างต่างประเทศเนาะ
อืม
หน่วยอีหยังนี่ครับพี่น้องครับ หอมหอมดีครับ เป็นแต่แซ่บคักแต่บ่กล้ากินหรอกเนาะ <laughs> โลนเต็มอยู่แดงเต็มเลยครับเนี่ย คุณครับพี่น้องครับเห็ดไข่ดอกหนึ่งอยู่ต้นหนา เกิดอยู่โล่งๆเลยครับ เกิดแบบโล่งแห้งเลย <laughs> เนาะอันก็รอเนาะ
โคตรโล่ง
โล่งมาก ก็เห็ดปวกครับ เห็ดปวกขาดำเนาะ เห็ดทานครับ โอ้ กำลังขึ้นใหม่เนาะกำลังงามเลยครับ ฟังพี่ก็มีเห็ดปวกครับ เก็บได้ค่ะล้อ อุ้ยก็งามเหมือนกันเด้อล่ะค่ะล้อ
อืม งามแฮงเอ๊ะ
โอ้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  <laughs> งามใหม่ พี่อีกดอกหนึงครับ ดอกนี้ก็งามครับ ฟังผลก็มีเลยจ้ะ
ดอกมันเล็ก
อืม
ดอกกัน
แม่นอยู่บ่โอ้แม่นอยู่ <laughs> ดึงเลย แม่นบ่เอาเบิ่งเลย <laughs> เห็ดปวก โอ้ยบ่เอาดอก นี่พี่น้อง เอาเอาเอาไปซะเอาไปพ่อได้ค่าเขียว เฮ็ดอิหยังไงก่อนเอ่ย
ปลวก
เฮ็ดอิหยังก่อน
ปลวก
แล้วก็เพิ่นเห็ดปวกอยู่ดอกหนึ่ง
ดอกนี้คืองามแต่ละคะล้อ ดอกใหญ่สวยๆ เห็ดปวกครับเห็ดปวก คุณครับพี่น้องเห็ดปวกอยู่ทั้งในเลย
ปลวกปลวก
มาพอดงเห็ดดินครับพี่น้องครับเห็ดขาวดิน นี่ก่อน ดอกนี้ก่อน น้องขอรอไปสีเป่าไว้ทาแล้วครับอยู่ตั้งหนา
ดอก อืมครับ
อันนี้เห็ดไข่ครับ เกิดมาแซมหมู่ ออกยาวเลยครับพี่น้องครับ
ออกเป็นหมู่ อืม นี่
ปักไว้แล้วอย่าลืมเด้อล่ะเสียม
อืมอืม ไม่ได้ อืม อืม
เบิดไป
ไม่
อ๋ออยู่ในอุ้มก็มี ดึงออกมาให้เบิ่งนะอ๋อ เกิดอยู่ในอุ้มพุ่นครับพี่น้องครับ สุดท้ายบัดนี้เขาเลาะ ดอกสุดท้ายครับนี่ เห็ดปวกครับพี่น้อง อยู่ ในหลืบ พุ่มไม้ได้บ่หลายตัวนึงครับ
ดอกนี้
อืม ใช่ โอ้ ได้บ่ละอ้ายเอ้ย
แข็งๆอยู่ ชึบอ่า
<laughs> ใช่ โอ้เพิ่นนั่น
ที่โดนน้ำ
มันถูกน้ำติ โอ้ยเอาไว้ให้เพิ่นโรยราซะอ้าย
อืม
อืม ย่างมาพ้อเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านดอกใหญ่ อื้อหือ
โอ้ย ค่าหยัง อืม
อืม เห็ดไข่สวยๆครับ
โอ้ย
ดอกนี้ก็งามครับ
อื้อหือแข็งดีเลยดอกนี้
ดอกนี้งามงาม
อู้ยโคตรแข็ง
ขา
นี่ก็ดอกน้อย เอาคือเก่า นี่ผีดอกหนึ่ง
ป๊าดดอกนี้ไอ้ก่อน
อืม
ดอกงาม
กามัน อืม ทานดอกสวยๆอืม จุบอืม
เป็นพากันพ้อเห็ดอีหยังครับพี่น้องครับ
โอ้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ตกแดงแดง
โอ้ยเห็ดปวกแดงว้ายพี่น้องเห็ดปวกแดง โอ้ยขนคิงลุก ปาด โอ้ยพี่น้อง
ขึ้นดอกขึ้น
พุ่นนะโอ้ยพี่นี่
นั่น
พุ่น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 
อืมไปที่สวย
โอ้ยพุ่นยาวพุ่น โอ้ยพี่แต่ดอกงามๆโอ้ย โอ้ย <laughs> มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องเห็ดปวกแดง โอ้ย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  เก็บเลยก่อนเก็บ
แป๊บ
มาเลย
รอเปิดใบไม้เบื้องถาเบื้องเขารอ
อืม
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถพี่น้อง ได้ยินเสียงรถ
นี่นี่ อืม
มนบูป้าบูดงมาปล่อยอีหลีหน่อยก่อน
อืม
โอ้ของได้พี่น้องครับหมองนี้
นั่งเมาเห็ด
เบิดละไปตั้ง
อืม
อ่ะ
อืม
มีดอกตูมนำ
นั่นนั่น
อืม
โอ้ถ้าใส่ไอ้สักนี่ไง นี่นะ
ไม่ได้แล้วนี่ ดอกตูม อืม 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 ดอกตูม
นี่ดิ
อืม
ดอกนี้แม่จะแม่งงามครับ โอ้ยตูมนี่
อืม อืม
ขาด <laughs>
สวยครับ ว้าว
ขาดน้อยนึงว่าเป็นหยังดอกครับพี่น้องครับ หมู่นี่หลายดอกเติบเลยครับ
สอง อืม
นี่แล้วเหมือนกันนะ เพิ่นเห็นเห็ดปวกเพิ่นเริ่มสั่นๆไปก่อน ก็ไฟก็สั่นนะครับพี่น้องครับมันตื่นเต้นหน่อยก่อนเนาะ
อืม อืมอืม อืม
หายากแฮงครับ
อืม
ดอกนี้บ่เขาเลาะ
ดอกเหนียวฟ้าน้ำโชค
เขาเลาะว่าสิย่างมาเอาเห็ดไข่ดอกนี้ครับย่างไปอีกน้อยเดียว เห็ด
เต็มเลย
เห็ดปวกอันแดงเต็มเลย อันหมู่ที่สองนี่ก็เขาเลาะเป็นคนพ้ออีกแล้วครับนี่ มันหมานล่ะครับ คุณครับพี่น้องครับพ้ออีกแล้วครับเห็ดปวกแดงแต่ว่าหมู่นี่บ่ใหญ่ครับ สามดอกสองดอกเอาให้ก่อน หมู่นี่ต้นเป็นก้อนพอครับ ย่างมากอะจะเอกันเลยครับ เบิดแล้วครับ <laughs> หมู่นี้สามดอก น้องขอรอเคลียร์หาดอกเกิดไหมครับ พอบ่ครับขอรอ
อืมบ่มีหยังเลย
<laughs> เป็นแม่นมีซ้ำนี่ละมั้ง
น่าน่าจะมีสามดอก
คือจังอันหมู่แรกที่เราพ้อเนาะสี่ห้าดอก
สี่ดอก
สี่ดอกหมู่นี้ก็สามดอกครับ
อ๋อ
เห็ดปวกขาดำครับ มาปลูกอีกนะบ่ <laughs> เอามันหมานอีกจากหมู่นะบ่ครับพี่น้องครับ
ไกลเลย
ไกลเติบเลยครับ ออกป่ามาแล้วครับนี่นะครับเนาะมาพ้ออ้ายบาวิดครับยายสาวเจยพอดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสุดท้ายนี่แหละ
เพิ่งมาพ้อกันครับ
นี่ครับกะมันหมานกับสุคนอยู่นะครับเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นจังไดครับมื้อนี้
ก็อุ้ยย่างจนหลาลอยเลย
<laughs> ย่างจนละลอยอีหลีครับ
สะอื่นสะอ่อนเบิ่งทีละ
อืม
น้องน้องเขารอพ่อจักหมู่ก็เขารอ
ดอกใหญ่ๆ สามสี่
หนึ่งสองสาม
สามหมู่ป้าดพ่อผู้เดียวสามหมู่
อืม หมานผู้เดียว
อืม
หมานผู้เดียว
ตาเด็กหน่อยตาใส
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามาย่างป่าหาเห็ด <laughs> เป็นหมู่ต้นกับอีกก้อนน้องเขารอแล้วก็ยายสาวเจกับอ้ายบาวิดครับขอบคุณหลายๆครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมาฮอดบ้านแล้วนะครับเนาะเฮาก็สิมาแกะของฝากเลยครับพี่น้องครับ ของฝากจาก
พี่สมจิต
จากจากจากพี่สมจิตแสนบุตรหรือว่าพี่มนต์นะครับเนาะ
อืม
อันผู้ที่เพิ่นส่งอันนี้มาให้แม่ก่อนส่งผ้าคลุมหัวสีเหลืองๆที่เจ้าใส่ไปหาหน่อไม้ประจำประจำนั่นนี่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ
อ๋อ อืม
มาแกะเบิ่งแกะเบิ่งพี่เลาว่างวดนี้อั่นส่งขนมมาเพราะว่างวดนั้นไอ้ก่อนว่า
เก็บไปดู
<laughs> อะไรนึกว่าขนมมันไว้ก่อน <laughs> เพิ่นก็เลยส่งขนมมา
เหรอ เก็บ
<laughs>
ให้เราเก็บเก็บ
ใช้แรงงานเด็กนะเจ้าเนาะ
เก็บว่างกลาง
สวนปลอดสารเคมีครับพี่น้องครับมีฮอดมดแดง
จิกจิกตัวกันเลย ว้าว
ว้าว
อืม
ของชอบเลยไว้ก่อนแอลมอนด์
อะไรเช่นเช่นดู
ก็ ขนมหยัง บ่รู้ชื่อ
ขนมอิหยังนั่นพ่อ คัพเค้กบ่
อืม
มีกระเป๋าด้วยบ่ก่อน
สิบสอง อืมอืม ของเล่น
<laughs> อะไรนี่อุ้ยน่ารักแท้ โอ้ยของเล่นอันดา
ของเล่นนะของตัวี่
น ของเล่นอันดา
นี่
ไดโนเสาร์ โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับส่งไดโนเสาร์หน่อยมาให้ความตาหักแท้
อืม แมสด้วย
มีแมสด้วย อืม
อืม
นี่ของของเล่นหลานน้อยเด้อขอบคุณหลายๆครับ ของเล่นหลานฉันมาให้นำนี่นะครับเนาะของเล่นหลานฮะ
เราเล่นได้ปะ เล่นได้ปะ
พี่ก็เล่นได้พี่พี่ยังไม่แก่เท่าไหร่หรอก ไปครับพี่น้องครับขอบคุณพี่ม่นนะครับขอบคุณพี่มนต์หลายๆเด้อครับที่ส่งขนมมาให้กินนะครับเนาะถือใจไอ้กรถือใจน้องขอรอหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับครับสำหรับคลิปหาเห็ดนะครับเนาะแล้วก็เปิดของฝากก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณพี่มนต์หลายๆครับที่ส่งของฝากมาให้นะครับเนาะถือใจหลายๆครับขอให้พี่มนต์มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับพี่ขอบคุณหลายๆครับไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ
แหม
<laughs>
อันดาสวัสดีเป็นพร้อม